ได้จ้ะ
ไหนซุ้มไหนคะพาไปดูหน่อยค่ะ
ตรงนั้นจ้ะแล้วก็เดินจุดหมายเลขแบบนะคะ จึ๊ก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  นี่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอยากไอ้เราไป เดี๋ยวเราไปจิตได้จุดหมายเลขกัน ค่ะ ค่ะไปจุดหมายเลขตัวเองนู่นอันนั้นเป็นจุดหมายเลขคนโตๆนี่จุดหมายเลขคนโตๆเล็กนิดนึงอันนั้นจุดหมายเลขผู้ใหญ่ ไปแล้วไปแล้ว จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวพี่พาไปลอดอุโมงค์เราไปดูหลงไว้เฉยๆกันไม่เป็นไรจะบุญย
บ๊ายบายสิ
ทำเหมือนแม่เลย โอ้ย อันนี้มีสีชมพูน้อยเหรอ ทำไมอันนี้มีสีชมพูตอนนี้มีดอกต้นแล้วไม่มีดอก อุ้ยแม่เขาเอาหมามาด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายหมาด็อกด็อก ให้หมาด็อกด็อก หมาด็อกด็อก หมาด็อก
ไปตรงนี้ต้องดิ้นด้วยอ่ะ
ใช่ว่ามันเป็น
เอาไว้ละ
นอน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 